เย้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะคะมาเจอกับเราสองสาวเช่นเคยต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Social Effect Social ร้อน on ที วี ค่ะ วันนี้อยู่กับเราสองสาวสไตล์สปอร์ตนะคะแดวรวิตาค่ะ
จอยสจีค่ะ
เห็นเราสองคนวันนี้มาแบบธีมสปอร์ตสปอร์ตก็
พร้อมออกกำลังกายมากเลยเนาะวันนี้
น่าจะต้องพอเดาๆได้ว่าแขกรับเชิญในช่วงพิเศษของเราเนี่ยน่าจะต้องมีอะไรเกี่ยวกับสุขภาพ
ค่ะ อืม ใช
แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะแขกรับเชิญเด็ดๆของเราก็มีมาฝากทุกสัปดาห์เหมือนกันเจอกันแบบนี้นะคะที่ช่อง
่ ค่ะ
Smart ที วี ค่ะ พี เอส ไอ หกสิบเอ็ด แล้วก็ช่อง จี เอ็ม เอ็ม แซด หนึ่งร้อยสิบสอง เหมือนเดิมนะจ๊ะ
และแน่นอนนะคะว่าช่วงแรกแบบนี้กับช่วง Spotlight Idol นะคะ เราก็จะมาพูดคุยกับแขกรับเชิญสุดพิเศษของเรากันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งศิลปิน ดารา หรือว่าเน็ตไอดอลคนดังนะคะ ซึ่งสำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นใครไปดูกันเลยค่ะ นกวนิดา หรือนกเชิญยิ้ม ตลกหญิงที่เส้นทางชีวิตไม่ได้โรยด้วยเสียงฮา เพราะเจอกระแสข่าวดราม่าต่อเนื่อง ทั้งเรื่องของตัวเองและเรื่องภายในครอบครัว ที่ลูกสาวและอดีตสามีเปิดศึกกันถึงขั้นตัดขาด เส้นทางชีวิตสุดทรหดนี้ เธอผ่านมาได้อย่างไร และอะไรที่ทำให้เธอยังเลือกเดินต่อในเส้นทางสายตลก ท่ามกลางกระแสวิจารณ์มากมาย ติดตามทั้งหมดได้ใน Social Effect Social ร้อน on ที วี วันนี้ค่ะ
และวันนี้นะคะต้อนรับแขกรับเชิญของเราค่ะเรียกว่าเป็นศิลปินตลกสาวในตำนานนะคะวันนี้ต้อนรับพี่นกวนิดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ตบมือต
ะ
สวัสดีนะคะ
บมือ
สาวในตำนานหมายถึงสาวนานแล้ว
ไม่คือที่หนูต้องเรียกแบบนี้เพราะว่าหนูจำได้ว่าในยุคนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เวลาเรานึกถึงศิลปินตลกจะมีแต่ผู้ชาย
ค่ะ ใช
อืม
พี่นก่เนี่ยเหมือนแบบว่าแบบน่าจะเป็นแบบหญิงสาวคนแบบว่าหนึ่งในไม่กี่คนเลยอ่ะ
แรก ๆเลยใช่ไหมคะ
ช่วงนั้นจะตลกหญิงน้อยมาก
ใช่ไหม ใช่ไหมคะ
อืม
น้อยจ้ะ จะมีก็มีพี่น้อยพงงามมี
ค่ะ
อ่าพี่น้อยใช่
มี พี่อั๋นอั๋นเมียป๋าต๊อก
โอ้
ค่ะ
อ่ะ
โหหนูไม่ทันยุคพี่อ่าน
ไม่ทันใช่ไหม
ใช่แล้วจะมีพี่น้อยพี่นกเนี่ยแหละรุ่นนี้
จะจะรุ่นรุ่นเดียวกันมาค่ะ
แต่ว่าพี่
ใช่
เนาะ
นกเองก็มาจากสายเชิญยิ้มใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยพอบอกว่าเชิญยิ้มแล้วทำไมหลายคนถึงติดที่จะเรียกพี่นกว่าพี่นกวนิดามากกว่าพี่นกเชิญยิ้มอะค่ะ
นกวนิดานี่เพราะว่าจริงๆเล่นตลกครั้งแรกเนี่ยไม่ได้อยู่เชิญยิ้มไง
อ๋อ
พี่อยู่กับบังเพชรดาราฉาย
อ่า
อยู่เพชรดาราฉายมาสิบสองปี
อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
สิบ สิบสองปี ก็ใช้ชื่อนกวนิดามาตลอด
ค่ะ
ขอโทษ นี่กิ้งก่าหรือเปล่าคะ
เออเออคุณยายกันมาดูคอนเสิร์ต
กิ้งก่าบ้านมึงแต่จะมาสวยขนาดนี้
คุณยายคะ
ทำไมเลยหนู
ผมสวยจังเลย
นี่ยายไปสไลด์สีมาลูกเอ้ย
เหมือนไม่ฝาดบ้านหนูเลยแหละ
อ๋อ
จนมาทำเพลงนอนโนตนอนนก
ค่ะอ๋อหนูจำได้
ค่ะ
จำได้ไหมเกิดทันไหมลูก
หนูจำได้หนูทันหนูทันจอยไม่น่าจะทันจอยเกิดหลังหนูเกือบสิบปี
<laughs> นั่นแหละนอนโน้ตโอ้ตายแล้วมีภาพเก่าๆอย่างนี้ด้วยหาดูยาก
หนูทันหนูทัน อ๋อ
ตัวเราเองยังหาดูไม่ได้เลยเนี่ยไปเอามาจากไหนกัน
แต่พี่เป็นคนหนึ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยนะ คือตั้งแต่ตอนที่หนูเห็นแบบเนี่ยตั้งแต่เป็นเป็นแบบคาเฟ่จนถึงตอนนี้เนี่ยแบบเหมือนสตาฟไว้เลยอะดูแลตัว
ใช่ใช่
สตาฟ
เองดีมาก
จริงๆหนูก็เห็นตั้งแต่เด็กหนูว่าเหมือนเหมือนเดิมเลย
หน้าเด็กหน้าเด็กจนไม่กล้าถามอายุเลยว่าแบบเท่าไหร่เอาเป็นว่าดูแลตัวเองดีมากแล้วกัน
เท่านั้นแหละก็เท่านั้นแหละ
ค่ะ
ก็เท่านั้นแหละเราสตาร์ฟตั้งแต่ตอนนั้นเนาะอ่ะแล้วยังไงพอมาถึงเป็นนอนโนตนอนนกปุ๊บคราวนี้นามสกุลก็เลยเปลี่ยน
<laughs> ก็เลยเปลี่ยนเป็นเชิญยิ้ม
มาทำงานกับป่าโนต
อยู่กับพี่โน้ต
ก็เลยเปลี่ยนมาเป็นเชิญยิ้มแต่มันก็จะ
ใช่ใช่
อืม
มีหลายๆคนที่เหมือนรู้จักเราตั้งแต่ตอนที่เป็นนกวนิดาก็เลยติด
ตั้งแต่ตอน ใช่
อ๋อ
ชื่อนั้นไป
ใช่ค่ะเพราะว่า
แล้วสำหรับ
อืม
บางทีเล่นละครหรืออะไรเนี่ยก็จะใช้ชื่อนกวนิดาลงอยู่
ค่ะ อ๋อ คือใช้ชื่อนี้มาตลอดเลยแล้วตั้งแต่ตอนที่ก่อนจะมาเข้าเชิญยิ้มเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้เนี่ย ผลงานอะไรที่ทำให้พี่นกเป็นที่โดดเด่นแบบเป็นที่รู้จักแบบปังๆเลยอะคะ
อืม
ถ้าถามพี่นะถามตัวเองพี่ว่าที่ที่มันชัดๆมากก็คือบ้านนี้มีรัก
อ่
อ๋อ
บ้านนี้มีรัก
าอันเนี้ยจอยทัน
อ่ะอันนี้ทัน
จะชัด
แน่นอน
อยู่ทันอยู่
จะชัดหน่อย
ค่ะ
ค่ะก็แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเริ่มต้นมาจากการเป็นตลกเริ่มแต่คาเฟ่มาก่อน
ใช่
แล้วจนมาเป็นรายการตลกแล้วก็พอมาถึงเนี่ยแหละพอเป็นซิทคอมเนี่ยแหละมันก็
อืม
ค่ะ
เลยทำให้เหมือน mass ขึ้น
อ
ใช่ใช่
แล้วก็อย่างที่บอกว่าพอตอนเป็นซิทคอมก็คือใช้ชื่อตัวเองว่านกวนิดา
ืม
ยังเป็นนกวนิดาตอนนั้น
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนอกจากตลกนอกจากนักแสดงก็อย่างที่เมื่อสักครู่คุยกันก็มีผลงานเพลงด้วย
อ๋อ
มีก็มีชุดของพี่โน้ตนี่แหละนอนโน้ตนอนนกค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะในทั้งหมดที่ทำมาเนี่ยคิดว่าอันไหนที่แบบรู้สึกว่าเป็นตัวของเรามากที่สุดเราชอบที่สุด
ถ้าชอบจริงๆแล้วอ่ะเป็นคนชอบร้องเพลงนะ
อ๋
ชอบร้องเพลงชอบ
อ๋อค่ะ
อ
แต่ถ้าในด้านการแสดงเนี่ยชอบซิทคอม
อืม
เพราะว่าซิทคอมเนี่ยมีความรู้สึกว่ามันเป็นงานที่เราต้องเป๊ะอะ
อืม เหรอคะยังไงยัง
มันแตกต่างกันตรง
มันแตกต่าง
ไงแล้วมันแตกต่างกับละครทั่วไปยังไง
ที่บทหรือว่ายังไงคะ
อย่างละครทั่วไปเนี่ยมันมันยังมันยังแบบว่ามีหลุดบ้างอะไรบ้างเติมได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าซิทคอมเนี่ยเราต้องเป๊ะเพราะว่าตัวที่จะต่อจากเราเขาก็ต้องเป๊ะ
อ๋อ
อ๋อคือตอนแรกหนูเนี่ยเข้าใจว่าซิทคอมเนี่ยเป็นอะไรที่สามารถแบบด้นสด add เพิ่มได้
ไม่ไม่ไม่
อ๋อเหรอเพราะมันเพราะมันเป็นเรื่องของจังหวะโป๊ะโป๊ะโป๊ะ
ซิทคอมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ อย่างละครบางทีเราจำแค่ของเราในฉากนี้
ค่ะ
อืม
ก็ได้
อ่า
ค่ะ
แต่ว่าซิทคอมมันต้องจำของคนที่อยู่ในฉากของเราด้วย
อ๋อ
อืมพอจังหวะมันต้องเหมือนแบบเล่นละครเวที
เออมันต้องเป๊ะ
มันก็จะคล้ายๆกับตอนเราอยู่คาเฟ่
ใช่ใช่
ทุกอย่างมันคือไลฟ์เพราะว่าคนดูก็นั่งดูนั่งปรบมือหัวเราะกับเราอยู่
อืม
ใช่คือมันต้องมีสมาธิตลอด
จริงๆโอ้โหอย่างนั้นมันก็ต้องแบบทำการบ้านหนักมากเลย่สิเพราะว่ามันต้อง
โห ใช
on ทุกสัปดาห์
ทุกสัปดาห์แล้ว
เราก็ต้องจำใหม่แล้วก็ต้องเป๊ะโอ้โห
ต้องแม่นต้องแม่นต้องเป๊ะนะ
อืม
มันก็ถือว่าท้าทายตัวเรามาก
ก็เลยชอบงานนี้
อ๋อ ก็เลยชอบเป็นพิเศษ
ค่ะ
จะด่าทำไมล่ะเหนื่อยไหมล่ะลูก แม่จะด่าทำไม
มา
เอานะ ลูกจะเป็นผู้จัดการหรือจะเป็นคนขายอะไรแม่ก็รักเพราะหนูเป็นลูกแม่ไงลูกนะ
ชอบ
และอย่างซิทคอมเนี่ยคือเล่นมาประมาณกี่เรื่องอะคะพอจำได้ไหมเอ่ย
ก็ห้าหกเรื่องเหมือนกันนะแต่ว่าที่ชัดๆก็บ้านนี้มีรักเนี่ยที่นานมาก
ห้าหกเรื่อง อืมแล้วอย่าง character อะไรส่วนใหญ่ที่พี่นกมักจะแบบได้เล่นบ่อยๆอะคะ
อืม
ก็จะเป็นคนใช้หรือไม่ก็เป็นตัวเมียดุดุอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อเหรอ
อ๋อต้องดูดู
เออตัวเมีย
แต่ในความดุ
อืม
ดุดุ
ก็ยังต้องมีความตลกอยู่เพราะเรา
ตลก อย่างเป็นเมีย
ค่ะ
มาทางนี้
พี่ถุและอะไรอย่างเงี้ยต้องข่มผัว
อ
อ๋อ
ต้องอะไร
อารมณ์แบบว่ามาถึงปุ๊บ
๋อ
ใส่เลย
ตบตีตบตีด่าอะไรอย่างนี้ได้
ผัวผิดตลอดฉันต้อง
ค่ะ
เออ
ถูกอ่า
เออแล้วถ้าเป็นแบบว่านอกจากซิทคอมแล้วแบบเล่นแบบในคาเฟ่ทั่วไปเป็นบทประมาณนี้เหมือนกันไหม
ก็เป็น character ของเรา
ก็มีบางบางครั้งตลกเนี่ยเขาเรียกว่าถ้าอย่างเล่นต้องเป็นบทเมียเขาเรียกว่าเล่นชุด
เป็นอย่างนี้ ค่ะ
ยังไงคะ
เล่นชุดคือการแต่งตัวมีแต่งตัวเล่น
อ๋อ
อ๋อ
อ่าอ่า
อย่างเล่นลิเกหรือเล่นเออเล่นเป็นเรื่องอินเดียเรื่องจีนเขาเรียกเล่นชุด
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ถ้าแต่แต่งตัวธรรมดามายืนคุยกันเขาเรียกเล่นเกล็ด หรือเล่นลอยมุกลอย
อ๋อ
อ๋อ
หยิบสดใครนึกจะพูดอะไรหยิบอันนู้นมาเล่นอันนี้มาเล่นหยิบสดได้
อ๋อ อันไหนยากกว่าเล่นชุดกับเล่นที่ว่าเนี่ยเรียกเรียกว่าอะไรนะเล่นเกล็ด
อ๋อ เล่นเกรดอะไรนะเล่นเกรด
เล่น
เออ
ใช่ไหมคะ
เกล็ดเล่นลอยเล่นลอยเนี่ยต้องสมาธิมากกว่าเพราะ
มันดูน่าจะเล่นยากกว่า ใช่ไหมเพราะว่ามันต้อง
อืม
ว่า
แบบฟุบฟับฟุบฟับรับส่ง
ใช่เราจะมัวรอให้ใครมาส่งให้เราไม่ได้เรานึกอะไรได้เราต้องเข้าเลยโอ้
คือถ้าเราไม่เข้าปุ๊บเราก็จมเลยอ่ะคนอื่นก็
ตาย ยืนนิ่งไป
กินพื้นที่ไปหมด
แสดงว่าต้องแบบว่าเก็บมุกต่างๆในหัวไว้เยอะมากๆเลยใช่ไหมคะหรือว่ายังไง
จะอาศัยเก็บมากๆก็ไม่ได้แกเพราะบางทีปัจจุบันตรงนั้นไม่ได้เล่นไอ้ที่เราเก็บไปเลย
อ๋ออ๋อ
อ
มันอยู่ที่ว่าเราจะ
ค่ะ
ืม
ไปเจอเหตุการณ์เฉพาะหน้าแบบไหน
โอ้โหต้องใช้ไหวพริบมากเลย
ค่ะโอ้โหเพราะฉะนั้นหัวนี่แบบ
ใช่ใช่
ต้องไวมาก
คือเราก็มีมีล็อกของเราอยู่แล้วล่ะที่เราเล่นน่ะแต่มันจะ
ค่ะ
ๆค่ะ
มีฉีกฉลับออกไปยังไงแล้วแต่เราจะไปเจอ
อืม
อืมซึ่งบอกได้เลยว่าหนูเดาได้เลยว่าฝีไม้ลายมือในการโต้ตอบในการตบมุกของพี่นกเนี่ยต้องไม่ธรรมดาเพราะว่ามีรางวัลการันตีด้วยเกี่ยว่กับสาขาตลก
โอ้ นี
ค่ะใช่
อันนั้นคือรางวัลอะไรคะ
ตลกหญิงยอดเยี่ยม
ตล
โอ้โ
ตอนนั้น
กหญิงยอดเยี่ยม
ห
ค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขายังมีไหมรางวัลตลกหญิงยอดเยี่ยม
ค่ะ
มีไหม
ไม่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 ค่อยได้ยิน
ตรงนี้เขาเขาวัดจากตรงไหนบ้างอะคะ
วัดจาก ก็น่าจะวัดจากการการที่เรามีมีงานแล้วก็ผลงานการตลกในในด้านตลกเยอะ
อืม
อ๋
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออืม
อืมค่ะซึ่งถามหน่อยว่าถักทั้งหมดทั้งมวลตั้งแต่เริ่มมาวันแรกของการเป็นตลกจนถึงวันเนี้ยถ้านับเวลานี่นานแค่ไหนนะคะ
โอ้โหพศสองสี่หนูนับเอาพี่นับไม่ไหว
อุ้ยหนูยังไม่เกิด โอ้จอยยังเป็นวุ้นอยู่เลยอะ
หนูหนูเป็นวุ้นอยู่
จอยอยู่ไหนก็ไม่รู้อะโอ้โหนานมาก
พ่อกับแม่เดินสวนกันหรือยังลูก
โอ้
โอ้เนาะ
พศสองสี่
ค่ะ
อันนี้หนูถามอีกนิดนึงอย่างปกติเวลาเราเห็นตลกเนี่ยเขาจะมีเหมือนเป็นมุกประจำมุกลายเส้นนะว่าแบบเอ้ยถ้าคนนี้ต้องมุกนี้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนสมัยนู้นแบบสมมติถ้าเป็นพี่หนูอย่างเงี้ยก็ต้องแบบท่าเดินนกกระยางอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่
อืม
ถ้าอย่างของพี่นกนี่มีไหมท่าประจำมุกประจำที่แบบต้องนกเชิญยิ้มนกวนิดาเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีอ่ะถ้าจะมีก็คือต้องแบบออกมาแนวแนวแบบหน้านิ่งๆ
อ๋
ใช้
อื
ใช้หน้าอย่างเดียวอย่างเงี้ย
ตลกหน้าตายอ๋อเราเป็นคนถนัดถนัดตลกหน้าตาย
เออพูด แบบนั้นคนก็จะชอบในแบบนั้นพี่เป็นคนที่พูดพูดอะไรไม่ค่อยยิ้ม
ค่ะ อ่า
เออเนี่ยหนูกำลังสงสัยอยู่แบบเนี่ยหนูหนูมานั่งเข้ารายการแบบพี่ดูแบบว่าเป็นคนนิ่งมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ไม่ค่อยยิ้ม
ค่ะ
อ๋อ
นิ่งๆแต่นี่ก็พูดก็พูดโพ่งๆขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยมัน
อ๋อ
อืม
จะเป็นอย่างนี้มากกว่า
แต่นั่นแหละแล้วพอเวลาพอในเนื้อที่เราพูดมันเป็นตลกมันก็เลยแบบยิ่งหามาก
เออ
อ่
ไงเพราะหน้า
มันเหมือนแบบ
า
นิ่ง
คนดูนึกไม่ถึงว่าอีนี่จะพูดออกมาแบบนี้
อ๋
ค่ะอ๋อใช้เป็นเรื่องของคำ
มันเป็นอย่างนั้น
อ
พูดมากกว่า
มากกว่า
ซึ่งมุกเหล่านี้เนี่ยคือเรามีครูช่วยสอนช่วยเขียนสคริปต์หรือเราต้องคิดเอง
ต้องคิดเองค่ะ
เหรอ
โอ้โห
โอ
แล้วมัน้ก็ออกมาเองบางทีเราไม่ได้คิดด้วยพูดออกไปแบบไม่ได้คิดแต่มันเสือกขำ
อ๋อซึ่งนั่นแสดงว่าเราเป็นคน
โอ้โห
character แบบนั้นอยู่ตั้งแต่แรกตั้งแต่ก่อนที่จะมาเป็นตลกแล้วหรือเปล่าแบบเป็นคนที่แบบ
เออเป็นคนสวนสวน
นิ่งๆแล้วพอตอบอะไรใครก็แบบอุ๊ย
อ๋อ
นึกจะพูดอะไรก็พูดก็สวนไปเลยแบบนี้
อ๋อ character เราคือแบบนี้มาตั้งแต่แรก
ค่ะ แล้วนอกเหนือจากการทำงานในวงการบันเทิงแล้วเนี่ยตอนนี้พี่นกยังแบบมีทำอะไรนอกเหนือจากตอนนี้อยู่ไหมคะแบบเป็นธุรกิจอะไรแบบนี้
ใช่ ก็มีทำน้ำพริกค่ะน้ำพริกเพราะว่าเราก็มีน้ำพริกบ้านทุกบ้านนะนะจะต้องมีน้ำพริกติดไว้
ค่ะ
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 พอดีแม่แม่แม่พี่เป็นคนทำน้ำพริกอร่อยเป็นน้ำพริกเผาโบราณ
โอ้ ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็ลองทำออกมาขายดู
อ่าฮะ
นี่ใช่ไหมคะแบรนด์น้ำพริกนอนกใช่ไหมคะ
โอ้นี่จริงจังมา
ใช่อ่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
กแล้วก็คือขายผ่านช่องทางไหนคะ
ก็สั่งสั่งสั่งตามตามเฟซเนี่ยแหละค่ะแล้วเราก็ส่งให้
โอ
อื
อย่างเมื่อก่อน้นี้ถ้ามีไปออกบูธไปอะไรเราก็จะไปแต่ตอนนี้
ม
ค่ะ
เหตุการณ์อย่างนี้มันไปไม่ได้แล้วก็รับออเดอร์
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ส่งเอา
มีไหมคะไลฟ์สดไลฟ์สดเพราะช่วงนี้ออกบูธไม่ได้ไลฟ์สดขายอย่างเงี้ย
ไม่ไม่ค่อยได้ไลฟ์ค่ะไม่ค่อยได้ไลฟ์ค่ะ
ไม่ค่อยไลฟ์เหรอคะอ๋อ
ค่ะ feedback เป็นยังไงบ้างคะตั้งแต่ทำน้ำพริกตัวนี้มากระแสตอบรับ
ก็ดีค่ะ ก็ดีก็ดี
ค่ะ
แต่มันเหมาะสำหรับคนกินรสจัดนะต้องกินรสจัด
โอ้ยหนูชอบเนี่ย
อ๋อ
ต้องเผ็ด
ไม่เอามาเนี่ย
<laughs> ต้องเผ็ด
<laughs> วันหลังต้องพกมาแล้วเนี่ยอุดหนุนเอ
<laughs> อยากชิม
<laughs>
อโอ้โหนี่ซึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานนะคะขึ้นขึ้นขึ้นชื่อไว้นะคะเผื่อใครที่ยังไม่เคยได้ลองตามใครชอบน้ำพริกรสแซ่บเอาเอาขายของหน่อยขายของโปรโมท
ค่ะ ขายของค่ะกินกันดูน้ำพริกมันต้องเผ็ดถ้าไม่เผ็ดก็น้ำปลาหวานนะคะ เพราะบางคนบอกว่าทำไมเผ็ดจังเลยก็มันน้ำพริกนี่
<laughs> ค่ะ
น้ำพริกนะคะ
มันก็พริกก็บอกอยู่แล้วว่าชื่อว่าพริกนะ
น้ำ
เออ
คะ
พริกนะคะ
นี่เลยสไตล์ของนก
อืม
มันก็แล้วแต่เลือกคนคนเรากินรสชาติไม่เหมือนกัน
วนิดา
ค่ะ
ค่ะ
น้ำพริกบางบางอย่างจะออกหวาน
อ่
ใช่ใช่
แต่ของพี่
า
หนูไม่ชอบ
ไม่หวาน
อ๋
หวานหนูไม่ชอบหวานหนูชอบ
ของพี่ไม่หวาน
อ
เผ็ดเค็ม
เผ็ดกับเปรี้ยว
อ่าเผ็ดเปรี้ยวเค็มนำนี่คือรส
อืม ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าถึงจะทำแบรนด์ออกมาแล้วมีการทำธุรกิจแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังรับงานในวงการบันเทิง
ได้
ก็รับค่ะยินดีรับตลอดเลย
อยู่ใช่ไหมคะอ๋อ ค่ะตอนนี้มีผลงานอะไรอยู่เป็นพิเศษคะที่อยากให้ติดตาม
ถ้ามีเข้ามา ก็มีรายการโกดังมหาสนุก
อืมค่ะ
นะคะ
ค่ะออกอากาศที่ไหน
ช่องสามค่ะ
ค่ะ
ช่องสาม
อ๋อเป็นรายการยังไงคะนี่เลยอันนี้
นี่ไงออกตลกตลกเยอะแยะ
นี
อ่ะหน้านิ่ง <laughs> หน้านิ่งเหมือน
มาก
่
เดิม
นี่
ก็ยังต้อง character เดิมของเราอยู่
ค่ะ
เจ๊
สวัสดีแปะ
<laughs> แปะอยู่เรื่อยเลย
อ้าว
ใจสกมั่งดีแปะทุกวันอ่ะ
เรียกว่าแปะไม่ใช่ว่าโป้งแปะ
อาแปะ
อาแปะ
อืม
อยากเจอตลกคนไหนเปิดช่องสามดูเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
โกดังมหาสนุก
แล้วก็จะเป็นก๊วนๆครอบครัวที่แบบเราทำงานด้วยกันมาแบบว่าสิบยี่สิบสามสิบป
คุ้นๆกันมาตั้งแต่สาวๆอ่าใช่
ี คือแบบว่าแค่อ้าปากก็คือเห็นลิ้นไก่คือรับส่งกันเหมือนแบบเป็นคนในครอบครัวไปแล้ว
ใช่
อืม
อ๋อน่ารักมาก
มันไม่เหมือนทำงานเหมือนเราถึงวันก็มาเป็นวันครอบครัวที่มาเจอกันสนุกสนานกันอย่างเงี้ย
ๆอ๋อ
ค่ะ
ค่ะ แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่แบบปัจจุบันเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ยมีศิลปินแบบผู้หญิงเริ่มเข้ามาแบบอยู่ทางสายตลกเยอะขึ้น บางคนแบบสวยด้วยตลกด้วยแบบโอ้โหครบเครื่องมากอย่างนี้เรารู้สึกดีไหมคะ
อืม
ก็ดีค่ะดีคิดว่าดีเพราะว่ามันจะทำให้
อืม
ดูว่าผู้หญิงที่เป็นตลกก็ก็เยอะอยู่แล้วก็กล้าแสดงความสามารถออกมาผู้หญิงไม่ต้องมานั่งเก็บกดแล้วคืออยากจะทำอะไรก็ทำได้
ค่ะ อ
เนาะ
ค่ะ
ืม
ถ้าเปรียบเทียบยุคนี้กับแต่ก่อนยุคนี้ง่ายกว่าเยอะเลย
ง่ายกว่าเยอะค่ะเพราะมันมีโซเชียลมีอะไรที่ที่เอามาผสมผสานกับการเล่นตลกได้
ค่ะ อ๋อแล้วอย่างถ้าคนที่เริ่มต้นที่อยากที่จะเข้ามาสู่วงการนี้ในการเป็นตลกพี่นกมีอะไรแนะนำไหมคะแบบเราควรที่จะเริ่มตัวเองยังไงพัฒนาตัวเองได้ยังไงบ้างในเรื่องของการที่จะพัฒนามุกเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม อืม
พัฒนามุกก็อยู่ที่เราจะต้องไม่นิ่งนะคะ
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยต้องดูหนังสือเยอะ
อ๋อ
อ๋อต้องอ่านหนังสือ
ต้องเก็บความรู้รอบ
ๆต้องอ่านหนังสือ
อะไรอย่างงี้
ตัว
ว่ามีข่าวอะไรดังเพื่อเอามาเล่นตรงนี้
อ๋อเราต้องเอาหยิบมาเล่นหยิบมา
เออ
อ๋อ
เสียดสีหยิบมาแบบว่า
ใช่
คือต้องอิงกระแสณ
แซว
ต้องอิงต้องมีกระแสตลอดเลย
เวลานั้นด้วย อ๋อ
อย่างอย่างปัจจุบันเนี่ยคำพูดอันไหนวัยรุ่นเขาใช้กันอะไรก็
อืม อ่า
ค่ะ
ต้องเอามาใช้
ก็ต้องอัปเดตนิด
อ๋อ
ค่ะแต่เดี๋ยวนี้ต้องระวังมันไม่ง่ายเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าบางข่าวอะพาดพิงไม่ได้ออกสื่อไม่ได้
นึง อืม อ๋อโอ้จริงจริงดราม่าก็เยอะไป
อืม
ก็เยอะก็
อีกอย่างนี้ก็ต้อง
ค่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
ระมัดระวังนะคะ
ค่ะ
อ่ะเราทำความรู้จักกับเรื่องราวนะคะประสบการณ์ในการเข้าสู่วงการบันเทิงของพี่นกกันไปแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาคุยถึงเรื่องส่วนตัวส่วนตัวที่บางคนเนี่ยอาจจะยังไม่เคยรู้เกี่ยวกับพี่นกจริงๆก็รู้มาว่าเรื่องชีวิตของพี่นกเนี่ยโอ้โหมีหลายรสหลายชาติมากๆนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันแต่ว่าในช่วงท้ายของเบรกนี้นะคะมีอีกหนึ่งแขกรับเชิญพิเศษที่มาพร้อมกับเคล็ดลับในการดูแลสุขภาพง่ายง่ายอ่ะอยากรู้ใช่ไหมคะ
ใครเนาะ อยากรู้สิ
ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ในช่วงของแขกรับเชิญพิเศษวันนี้อย่างที่เราบอกไว้เลยนะคะว่าเราพยายามแต่งตัวให้ดูสปอร์ตเพราะว่าวันนี้ค่ะว่ากันด้วยเรื่องของการออกกำลังกายกันอีกแล้วหลายคนน่าจะเคยได้ยินมานะคะว่าออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยเปลี่ยนชีวิตช่วยเปลี่ยนรูปร่างของเราแต่บางคนก็มีความรู้สึกว่าเล่นมาเนี่ย สี่ห้า ปีแล้วหมดเงินกับ ฟิตเนสไปเป็นแสนแล้วทำไมหุ่นมันไม่เปลี่ยนเลยมันไม่เข้าที่เข้าทางสักทีวันนี้ค่ะเราจะมีกูรูตัวจริงที่เขาจะมาแนะนำการออกกำลังกายอย่างถูกต้องที่สำคัญทำได้ง่ายๆที่บ้านด้วยนะคะวันนี้ขอต้อนรับคุณกิ๊กนะคะเจ้าของเพจกิ๊ก Beauty Fit ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่
ะ อ่าเจอกัน
นี
ะ
อีกแล้ว
่
เจอกันจอยบ่อยแต่ว่าเจอคุณแนนครั้งแร
ดูหุ่น ซะก่อนเห็นหุ่นปุ๊บนี่คือรู้เลยว่าเป็นหุ่นที่ปั้นมาจากการ
ค่ะ
นี่
ออกกำลังกาย
กล้ามเนื้อ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แบบว่าชัดเจนมากเลยสาวๆหลายคน
ค่ะ
อ๋อ
ใฝ่ฝันนะอยากที่จะม
ใฝ่ฝันอยาก
ี
ทุกคนทำได้
จะมีแบบ firm ๆแบบนี้ก้นอย่างนี้
ทุกคนทำได้ค่ะนี่สองคนนี้ก็ทำได้แน่นอนทุกคน
จริงเหรอคะ
อ๋อ
ทำได้หลายคนถามกิ๊กพี่กิ๊กยากไหมอะกว่าจะได้แบบนี้
อืม
เมื่อก่อนกิ๊กเป็นคนอ้วน
อืม โอ้เหรอคะ
ค่ะ
อ้วนค่ะหลายคนจะตกใจจริงเหรอเคยอ้วนค่ะ
โอ้ดูไม่ออกเลย
แล้วก็อ้วนลงพุงด้วยเหมือนคนท้อง
อ๋อ
อืม
เลย
เหรอ
ค่ะ
อ้วนแบบหนักมากนะคะ
คะ ตอนที่อ้วนนี่คือน้ำหนักประมาณเท่าไหร่
หกสิบแต่ว่าคือเตี้ยกว่านี้นะคะ เตี้ยร้อยเอ่อสูง
อ๋อ
อ๋อ
ร้อยห้าสิบตอนนั้น
อ๋อนี่
แต่ว่าตอน
อืม
แสดงว่า
นี้ก็คือออกกำลังกาย
พอออกปุ๊บหุ่นเหินมันเปลี่ยนไปหมดแล้วมันก็กลายเป็นกล้ามเนื้อทั้งหมด
ค่ะ ใช
แสด่งว่าต้องมีเคล็ดลับดีในการที่จะ
นี้เลย
แน่นอน
ดูแลตัวเอง
ถูกต้อง
หลักๆคือมาจากเรื่องของอาหารการกินด้วยแล้วก็มาจากเรื่องของการออกกำลังกายทีนี้มี
ใช่ค่ะ ถูก
ค่ะ
เทคนิคมีทริคยังไงคะถึงออกกำลังกายแล้วถึงจะได้ขนาดนี้
เออที่มันสามารถเปลี่ยนหุ่นได้คืออย่างที่บอกเลยบางคนน่ะโอ้โหออกกำลังกายมาเป็นห้าปีสิบปีแล้วนะ
อืมอืม
มันก็ยังเป็นหมูที่แข็งแรงเหมือนเดิมอะมันไม่สามารถเปลี่ยนอะไรได้เลยอ่ะมันเป็นเพราะอะไรอะคะ
อืม <laughs> คือหลายคนเนี่ยก็แน่นอนอาจจะต้องใช้เทรนเนอร์นิดหนึ่ง
อื
เพราะว่าต้อง
อืม
ม
คอยดูแลท่าทาง แต่ถ้าเกิดว่าพี่แล้วหนูไม่ได้มีเวลาไปฟิตเนสอะตอนนี้ฟิตเนส
ก็นั่นน่ะส
อ้อ
ก็ปิดถูกไหมิคะฟิตเนส
ค่ะ
ค่ะใช
ปิด
ยังไปไม่ได้
่
ออกกำลังกายที่บ้านอย่างเดียวนะจุดนี้ แล้วก็เอาง่ายๆตรงๆ
อืม
บางคนก็ไม่สะดวกที่จะจ้างเทรนเนอร์
ค่ะค่า
ค่ะ
หนูอยากออกของหนูเองได้ไหมใช่เพราะว่าเสีย
ใช้จ่ายมันเยอะด้วยอะไรด้วย
อืม
ค่าใช้จ่ายเยอะ อยากออก
ค่ะ
ค่ะ
เองแบบง่ายๆที่บ้าน
อืม
อืม
กิ๊กมองว่าความสนุกคือความเริ่มต้นของความสุข
เฮ้ยจริงบางครั้ง
ค่ะ
ถูกไหมคะ
บางทีเพื่อนนั้นเยอะมากโอ้ยจ่ายค่า member ไปเลยเสร็จปุ๊บไปสามวันเลิกมัน
อ่ะ ทำไมอ่
พอไป train
มันเ
ะ
แล้วเข็ดบางคนเข็ด
บื่อมันเหนื่อย
อ๋อ
เข็ดก่อน
ค่ะ
เข็ดก่อนเทรนเนอร์บางทีแบบโหเอาหนักๆเยอะๆ
อืม
เอาอีกนิดหนึ่งอีกนิดหนึ่งเขาจะรู้สึกว่าไม่เอาแล้วอะ
อ๋อ พออีก
ไม่ไหว
ไม่อยากไป
วันหนึ่ง
แล้วหนี
แล้วอะ
ลุกจากเตียง
ดีกว่า
ยอมหนี
ไม่ได้แล้ว
<laughs>
แบบ
เมื่อย
ค่ะ
ยอมทิ้งเงินไปเลย หลายคนเล่าอีกฟังคือเข็ด
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
อันดับหนึ่งเข็ดกิ๊กก็กิ๊กก็พยายามสอนทุกคนนะคะ
ค่ะ
เหมือนกับเราสอนให้เด็กกินผักอะค่ะ
ค่ะ
เคยเห็นไหมพ่อแม่ก็จะหลอกล่ออร่อยลูกนิด
อืม
อ่าเอาไปชุบ
นึง
อืม
อะไรอย่างเงี้ยกิ๊กก็เลยพยายามแบบบอกว่าเนี่ยง่ายนะ
แป้ง
แล้วกิ๊กมีตัวช่วยที่ทำให้การออกกำลังกายของทุกคนเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นด้วย
ยังไ
โอ้โห
ที่อยู่ในมือกิ๊กเห็นจิ๋วแบบนี้แต่แจ๋วมาก
ง นี
ค่ะ
ฟิต่นาวนะคะรู้จักกับกิ๊กมาเนี่ยประมาณปีกว่าแต่จริงๆอะ
มาแล้ว
อืม
เขาขายมาสามปีกว่าแล้ว
ค่ะ อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งบอกว่าขายดีมากถล่มทลายลูก train กิ๊กแทบทุกคนก็ใช้
คือกลายเป็นเหมือนกับแบบยาสามัญประจำบ้านที่ทุกคนต้อง
อ่าใช่ใช่
ค่ะ
มีอุปกรณ์ประจำบ้าน
ไปไหนมาไหนคือพกพาได้น้ำหนักเบา
ค่ะ
เบามากแล้วก็โดนทุกส่วนหลายคนอาจจะเคยรู้จักยางยืดออกกำลังกายมาและหลาย
อืม อ่าเคย
ค่ะ
ชนิดไม่ว่าจะหนึ่งเส้นที่เล่นกับขากับสะโพก
เห็นอยู่ ใช่ใช
อ่า
กับก้น
่
แต่ต้องบอกเลยค่ะว่าฟิตนาแตกต่างแน่นอน
ใช่
เพราะว่าอะไรคะเรามีสี่ห่วงนะคะ
ยังไง อือหือ
อืม
ดังนั้นเราสามารถเล่นได้ทั้งแขนขา และเมื่อเราเล่นแขนขากล้ามเนื้อที่เราโดนมากก็คือท้องด้วยนะท้อง
อ
อืม
ด้วย
๋อคือพอเราขยับเขยื้อนร่างกายปุ๊บมันต้องเกร็งโดยอัตโนมัติ
ค่ะ
หลายคนอาจจะคิดว่าเล่นหน้าท้องอย่างเดียวถึงจะกล้ามขึ้นหรือเปล่า
อ๋อ ค่ะ
ไม่ใช่
อ้าว
ต้องเล่น
อืม
เหรอ
ทุกส่วนนะคะ
มันไป
ค่ะ
ทุกส่วนกล้ามเนื้อที่เยอะที่สุดในร่างกายอยู่ตรงนี้ค่ะ
พร้อมกันเลย
ต้นขา
ต้นขา
อื
ต้นขาถ้า squat เนี่ยควรทำมากๆเลย
อืม
ค่ะ
อืม
หน้าท้องก็คือต้องเล่นเนอะไม่ใช่ไม่เล่น แต่ว่าคือต้องเล่นทุกส่วนด้วยพร้อมๆกัน
ค่ะ
อืม
อืมแล้วเจ้าตัว
นะคะถึงจะ
อืม
นี้เล่นยากไหมคะ
โดน ไม่ยากเลยค่ะ ต้องบอกว่าเล่นง่ายมากๆ ไม่ต้องมีเทรนเนอร์ก็สามารถเล่นได้
อืม
ค่ะ
เพราะว่าอะไรเพราะถ้าเกิดว่าทุกคนสั่งซื้อไปปุ๊บนะคะ เขาจะมีคู่มือให้ก่อน
อืม
คู่มือแล้วก็มีดี
อ๋อ
วี ดี ด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าอยากดูกิ๊กสอนนะคะ
อ๋อ
มีคลิปออกกำลังกายในเพจของ Fit Now Thailand
อ่
อ๋
หลายคลิปเลยทีเดียวกิ๊ก
า
อ
สอนเอง
ค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
และอย่างวันนี้
ก็คือว่าดูตามทำตามเทรนเนอร์แล้วก็ใช้อุปกรณ์แบบเดียวกัน
อืม
ถูกต้อง
กับเทรนเนอร์ทำไปพร้อมๆ
ค่ะ
ทำไปพร้อมๆกันแล้วท่าไม่ยากเลยไม่
กันก็จะถูกต้อง โอ้
อืมและอย่างวันนี้มาถึงที่รายการของเราแล้วเนี่ยสาธิตให้ดูได้ใช่ไหมคะ
ยากเลยน้ำหนักก็เบา
ค่ะ
แน่นอนเลยวันนี้มีมาฝากกันทั้งท่านอนแล้วก็ท่ายืนเลยทีเดียว
ค่
โอ้โห
เอาแบบง่ายๆแบบดูทีวีไปทำไปเพลินๆแบบนี้ได้เลยทีเดียวค่ะ
ะ บอกหน่อยดีกว่าว่าท่าที่จะสอนวันนี้จะได้ส่วนไหนของเรือน
ค่ะ
วันนี้
ร่าง
อืม
เอาแบบเอาแบบ full body ก่อนท่าแรก
ค่ะ
อืม
basic สุดๆ ก็คือปั่นจักรยาน
อ๋
เนาะ bicycle
อ๋อ
อ
crunch นะคะ อันนี้ได้หมดแขนขาหน้าท้องก้นโดนหมด
ค่ะ
อย่างนี้มันได้เรื่องของ
ค่ะ
cardio ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้อง cardio ด้วยแล้วก็
อ๋อก็จะช่วยลด burn fat เฟิร์สอาหารที่เรากินไป
weight ด้วย ถูกต้องอันนี้เยี่ยมเลย
ก็จะเผาผลาญไปด้วยแล้วก็สร้างกล้ามเนื้อไปพร้อมกัน
ใช่ค่ะ ใช้เวลาสั้นๆ
เลิศ
แต่โดนสุดๆ มาเดี๋ยวมาดูกัน่ค่ะ
นี
เดี๋ยววันนี้น้องจอยเป็นตัวแทนละกัน
ค่ะ ได้
เยี่ยม
พี่พี่แนนยืน
ค่ะพี่ไม่ได้ค่ะ
แต่ไม่เหงาเนอะออกสองคน
สวยๆ พี่แนนยืนสวย
ลูกในครรภ์พี่อาจจะมีปัญหานิดนึงนะคะเชิญน้องจอยได
ออกกับน้องจอยตลอดเยี่ยม้เลย เดี๋ยวมาดูกันค่ะ
ๆเยี่ยมค่ะ
และตอนนี้สองสาวของเราพร้อมแล้วเรามาเริ่มท่าแรกกันเลยค่ะ
ท่าแรกนะคะ full body เลย full body workout กันเลยนะคะ
ค่ะ
กับ bicycle crunch ง่ายมากก็คือ
อืม
เรานอนเอนหลังลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปั่นจักรยาน จำลองสถานการณ์ว่าเรากำลังดูทีวีสบายๆหรือดูผู้ชายดูอะไรก็ได้
อ๋อ
ตามสะดวก
<laughs> เออนี่ค่อยมีแรงบันดาลใจ
ตามสะดวกที่เราจะดูนะคะ นอนไปเลยค่ะปึ๊บ
ค่ะ
แล้วก็เกร็งหน้าท้องขึ้นมานิดนึงเนาะ
ค่ะ
ปึ๊บ แล้วก็ยกขาค่ะ ปั่นจักรยานดึงฟิตทางไว้ด้วยนะคะ
โห
ยืดได้แค่ไหนเอาแค่นั้น เอาที่ตัวเองไหวแต่สังเกตได้ว่าขณะที่เราทำน้องจอยรู้สึกตรงไหนบ้างลูกบอกพี่
โห
ตอนนี้เกร็งที่ส่วนหน้าท้องแล้วก็ส่วนแขนเนี่ยก็จะรู้สึกว่าตึงๆนะคะ
กิ๊กหน่อย อ่า อ่าถูก
โอ้โห มันคือจริงๆมันเหมือนกับการแบบปั่นจักรยานอากาศเพียงแต่เราจะมีตัวของสตริงเข้ามาช่วยในการเพิ่มแรง่ต้านทำให้มันได้กล้ามเนื้อไปพร้อมกับ
ใช ใช่ค่ะ
cardio ด้วย
นี่แหละค่ะคือเคล็ดลับที่ทำให้เห็นผลเร็วมากยิ่งขึ้น
อ๋อ
พอเราใช้ฟิตนาวเนี่ยค่ะ พอมีแรงต้านจากยางยืดปุ๊บ ก็ยิ่งช่วยให้เราเห็นผลมากยิ่งขึ้นเลย
อื
ค่ะเออ
นี่แบบนี้
ม
ชอบมากเลยการที่พอเขาดีไซน์ตัวด้ามจับมามันทำให้มันสามารถใช้ทั้งแบบกับมือก็ได้กับเท้าก็ได้ได้หมดเลย
นะคะ ใช่สี่ทิศทางค่ะง่ายมากๆเลยแค่นี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวมาดูท่าที่สามกันต่ออ่ะพักก่อน
ค่ะ
โอ้โห
นะคะ
แค่นี้ก็ปวด
จอยไหว
แค่นี้
ร้าวแล้ว
ไหม
แข
อ๋อ
โอ้โห
นขาหน้าท้องสะโพกโดนหมดท่านี้อันนี้
ค่ะ
ค่ะ
คือเยี่ยมมากนี่ท่าที่หนึ่งท่าต่อไปที่ผู้หญิงหลายคนมีปัญหาและบ่นในกิกฟังเยอะมากนั่นก็คือหน้าท้องล่าง
อ่
ท้อง
อืมใช
าโอ้เอา
น้อย
่
ออก
นึกออกไหม
ยากมาก
ยาก
หน้าท้องล่างแบบบ่นกันมากยิ่งแบบไม่ว่าจะเป็นคุณแม่หลังคลอด
ค่ะ
นี่ไง
คุณพี่ๆผู้สูงอายุแบบ
อื
ค่ะ
ไม่ลงเลยทำไมยังไงก็ไม่ลงคลอดลูกมาหลายปีก็ยังค้างตึงอย่างนี้
ม
อุ้ยตายละ
ท่านี้แบบโดนท่านี้โดน
กลัวกลัว
ค่ะ
ท่านี้โดนมากๆค่ะกับ
กลัว
leg raise นะคะ อันนี้คือเรานอนราบไปเลยอ่ะ
ค่ะ
ปุ๊บ จับฟิตนาวเอาไว้ให้มั่นยกขาสองข้างขึ้นมา
ค่ะ
โดยใช้เนี่ยดึงคือดึงขาขึ้นมาแล้วปึ๊บ
อ๋อ คือใช้ตัวสตริงช่วยดึง
แบบนี้ อ่าคือ
อ๋อ
โอ้
ปกติถ้าเกิดว่าเราไม่ใช้อะค่ะ
มันจะยากม
มันจะยากถูกไหมคะ
อ๋
าก
เนี่ยยกแบบนี้ถ้าถ้าเกิดว่ากล้ามท้องไม่แข็งแรงอะ
อ
อ่า
เราจะยก
ค่ะ
ฮะ
ขาไม่ขึ้นเลย
อืมนี่จะเป็นเหตุผลที่บอกว่าคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเนี่ยฟิตนาวก็จะเป็นตัวช่วยใน
ค่ะ
โช
การทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นออกกำลังกายท่ายากได้ง่ายขึ้น
อืม
อ่ะน้องจอยลองพร้อมพี่กิ๊กเลยปุ๊บขึ้น
ค่ะ ได้เลยค่ะ
เนี่ยท่านี้เหมาะกับจอย
มาเลยค่ะ หลังไม่ลอยนะคะหลังไม่ลอยจากเสื่อ
อ่าหลังห้ามลอยหลังห้าม
โอ
เพราะว่า
ลอย
เค
ปกติตอนที่ยังไม่มีเจ้าตัวเนี้ยจะจะเจ็บก้นกบ
ยกไม่ขึ้น
อ่
มาก
<laughs> ยกไม่
มันจะเจ็บก้
า
ได้
นกบอ่ะ
อันนี้คือช่วยให้การออกกำลังกายของเราง่ายขึ้น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเพราะว่าหลายคนทำท่านี้เนี่ยไม่ไหวพอมีฟิตนาวกิ๊กแนะนำไปปุ๊บเออทำได้
อืม ค่ะ อ่า
ทำได้แล้วเขาก็รู้สึกแบบเออรู้สึกดีเพราะว่ามันโดนหน้าท้องส่วนล่างเต็มๆไม่ใช่แค่หน้าท้องหน้าขาก็โดนด้วย
ค่ะ ค่ะ อ
อ่า
แขนืด้วยเพราะว่าเราพยุง
ม อ๋อใช
พยุงตัวขึ้น่มาแบบนี้นะคะ
อันนี้ควรเล่นประมาณกี่ครั้งคะต่อเซตหนึ่ง
เอาสักเซตหนึ่งต่อเซตหนึ่งสิบสองครั้งก่อนแล้วก็ซ้ำไปอีกสักสามรอบ
อืม ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
สาวๆตัวเล็กๆเพิ่งเริ่มเล่นก็สิบสองพอ
นี้ อ่าเบาๆถ้าเกิดว่าแข็งแรงแล้วก็ทำเยอะกว่านี้ได้นะคะประมาณนี้
ค่ะ เทคนิคคืออย่าละไก่ก็พอคือขาต้องตึงจอยทำถูก
<laughs> ดึงขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมคะการออกกำลังกายง่ายขึ้นแรงต้านทำให้โดนมากยิ่งขึ้นเห็นผลเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็สนุกด้วย
อืม อืม
นอนไปดูทีวีไปได้เลยนะคะ
อืม เนาะทำที่บ้านแบบไม่ต้องมี area อะไรมากมายมีเสื่อโยคะผืนหนึ่ง
ใช่ค่ะ นี่แบบนี้
ก็ได้แล้ว
อ่ะทีนี้ท่านอนเรียบร้อยสองท่านี้ก็เด็ดแล้วเดี๋ยวไปดูท่ายืนกันต่อเนาะ
ค่ะเด็ดมาก ได้เลยค่ะไป
ได้เลยค่ะ
และจากท่านอนก็จะมาสู่ท่ายืนกันบ้างนะคะซึ่งท่านี้ฮิตที่สุดคลาสสิกที่สุดนั่นก็คือ
ท่าสควอตค่ะ
อ่
นี
สาวๆหลายค่นแบบมีฝันอยากจะมีหุ่นแบบนาฬิกาทราย
า ใช
อ่
่
เอวคอดโกนก็เด
า แล้วก็สะโพก
นี้
งขาก็
ขายก้นกระชับ
่
เรียวเอาให้มันทุก
ค่ะ
อืม
อย่างหน้าอกเนี่ยคือออกกำลังกายแล้วไม่ขึ้น
อืม อืม
ค่ะ
ไม่เป็นไรก้นคือก้นเราปั้นได้
ค่ะ แต่เราสร้างสร้าง
ก้นต้อง
หน้าอก
ได้นะ
มาก่อน
นี้ก็ต้องศัลยกรรมเอานะคะไม่เป็นไรแต่
ก้น ค่ะ
<laughs>
ก้นเราอะปั้นได้ไม่เป็นไรไม่ต้องศัลยกรรมนะคะ
ค่ะ อืม
เออ
สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราปั้นได้นั่นคือการออกกำลังกายท่านี้โดนสุดๆเลยแต่หลายคน
ค่ะ
อืม
กลัวเพราะอะไรทำแล้วเจ็บเข่า
ใช่บางคนทำไม่ถูกอะไรอย่างนี้
อืมถ้าพลาดนี่พังเลยอ่ะ
ไม่กล้าทำอะไรแบบนี้นะคะไม่เป็นไรเอามาลองทำพร้อมๆกิ๊กดูเดี๋ยวกิ๊กจะจัดท่าให้ง่ายๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กางขาออกมาให้ขนานกับไหล่ทั้งสองข้างปุ๊บเปิดปลายเท้าออกไปด้านข้างเล็ก
ค่ะ
ค่ะ
น้อยเฉียงออกไปด้านข้างนะคะ
อืม ค่ะ
เสร็จปุ๊บอ่ะจับฟิตนาวขึ้นมาใครมีฟิตนาวนะคะใครไม่มีฟิตนาวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปสั่งซื้อเดี๋ยวบอกโปรโมชั่นนะคะ <laughs> แล้วก็ยกฟิตนาวขึ้นมาพร้อมกับหย่อนสะโพกลงไปด้านหลังทิ้งสะโพกลงไปเลยนะคะ
อืม ค่ะ
โอเค
พร้อมกันนะคะหนึ่งสองสามปุ๊บลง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 ได้ลงได้สุดไหมปุ๊บโอเคขึ้นมาใหม่ค่ะ
โอ้ โหอันนี้ยากกว่าไม่ต้องมีอีกอะ
นี่นะคะยากกว่าใช่เหมือนที่คุณแนนบอกเพราะว่ามีแรงต้านจากแขนด้วย
เพราะมันมีแรงต้านจากมือขึ้นมา โอ้โห
โดยปกติแล้วเวลาเราทำท่าสควอตเราจะได้เอวนะคะต้นขาหน้าขาหน้าท้องถูกไหมคะแต่พอเราใช้ฟิตนาวปุ๊บการที่เราดึงขึ้นมาแบบนี้แขนเราก็ได้ด้วย
ค่ะ ใช
โอ้โหได้หลาย่จุดเลย
full body กันเลยทีเดียวทุกส่วนค่ะนี่
อืมดีมาก
ย่อได้แค่ไหนเอาแค่นั้นอย่าง
ค่ะ
ค่ะ
กิ๊กกับน้องจอยเนี่ยคือออกกำลังกายกันอยู่แล้วก็เลยอ่ะย่อได้ย่อไหว ถ้าผู้ใหญ่ย่อแบบนิดเดียวได้ไหมน้องกิ๊กเอาแค่นี้ก็ได้
อืม
เอาเอาพอที่ไหวได้เหมือน
แค่นี้ก็ได้
อืม
กันใช่ไหมคะ
เอาแค่นี้ก็ได้
เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆพอมันปรับตัวได้
ถูกต้อง ใช่ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งแนนสังเกตเห็นว่าคนที่มีปัญหาออฟฟิศซินโดรมคือไม่เคย
อืม
อืม
ออกกำลังกายเลยนั่งอยู่แต่หน้าคอมพอใช้ฟิตนาวเนี่ยมันเหมือนกับช่วย
อืม
มันจะอก
แก้
ช่วยแก้ไข
ผายไหล่
ปัญหา
ได้ใช่ไหมคะ
ผึ่ง
แก้ปัญหาไหล่แก้ปัญหาหลังได้ด้วย
ถูกต้องไหล่บางคนไหล่ห่อ
ค่ะ
อืม
หลังค่อมแบบนี้ค่ะพอใช้ฟิตนาวเนี่ยคือฟิตนาวความ
อืม
stretching ได้ด้วย
อ๋
อืม
cardio ก็ได้เนาะจะเต้นก็ได้แบบพี่ลูกศรแบบนี้ที่เคยเต้นกับน้องจอย
อ ค่ะ ใช่
ใช
จะแบบ
่
แล้ว
body weight weight training เนี่ยได้หมดคือได้ทุกอย่างเลยคือมีฟิตนาวแค่นี้ก็จบแล้วคือง่ายมากอย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
เหมือนกับว่าย่อฟิตเนสทั้งแบบว่าทั้งร้านทั้งฟิตเนสเนี่ยมาไว้ในอุปกรณ์ชิ้น
มาไว้อยู่ตรงนี้
ถูกต้องทำได้ทุกอย่างกิ๊กทำ
เดียวทำได้หมดเลย
ค่ะ
คลิปค่ะทั้งไม่ว่าจะเป็นซุมบ้าด้วย
อุ้ย
มีรำไทยเก๊กด้วยคือทำได้ทุกอย่างค่ะ
อืม โอ้โห ทุกอย่างครอบคลุมหมดเลย
หรอ
ทุกอย่าง
เข้าไปดูในเพจได้เนาะ
เข้าไปดูในเพจได้
ทีนี้ถามนิดนึงเวลาการออกกำลังกายเนี่ยหลายคนสงสัยว่าอาทิตย์หนึ่งเราควรจะออกสักกี่ครั้งดีถึงจะแบบว่าทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมันมีความแข็งแรงแล้วก็ได้ผลในการออกกำลังกายควรประมาณกี่ครั้งต่อสัปดาห์แล้วก็ควรจะเป็นเวลาไหนดี
อืมอืม อืม อืม
เออแล้วครั้งหนึ่งยาวนานแค่ไหนกี่นาท
คะ อืม
คำถามดีมากเพราะต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะเอาแบบคนเริ่มต้นก่อนเลย
ี
ค่ะ
ไม่เคยออกกำลังกายและไม่คิดที่อยากจะออกกำลังกายเลยเพราะว่าหลายคนบอกกิ๊กแบบนี้ในเพจมาออกกำลังกายเพราะเพจนี้เลยกิ๊กบอกโหขอบ
<laughs>
โอ้โห
คุณมากพี่คือแบบดีใจมากเพราะกิ๊กใช้วิธีการหลักการอย่างที่กิ๊กบอกว่ากิ๊กอยากให้ทุกคนสนุกและ
ค่ะ
อ่าฮะ
มีความสุขก่อนดังนั้นวันแรกถ้าเรารู้ว่าจะออกกำลังกายปุ๊บบางทีมีข้ออ้างก่อนแล้ววันนี้ไม่มีเวลาเอาก่อนแล้วกันเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> เอาค่อยมีเวลามาก่อนแรก
พรุ่งนี้ละกันพรุ่งนี้ละกัน
พรุ่งนี้แล้วกันอะแต่บอกว่าวันนี้สมมติกิ๊กบอกพี่วันนี้กิ๊กขอแค่ห้านาทีเอาแค่ห้านาที
เหรอ
อืม
เอาแบบสั้นๆสั้นๆก่อนขอฟิตนาวเนี่ยสักสิบสองครั้งสามรอบเอาแค่นี้พอจบ
อ่า
ค่ะ
คือเริ่มจากจุดเล็กๆก่อน
ฮะ
อืม
อืม
คือถ้ากิ๊กบอกเป็นตามหลักวิทยาศาสตร์ปุ๊บสามสิบนาทีนะคะสัปดาห์ละห้าวันทุกคนท้อแล้วหนีแล้ว
ท้อแล้ว
อ่าฮะ
ไม่อยากมาออกกับกิ๊กแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ถ้ากิ๊กบอกว่าขอแค่วันละห้านาทีก่อน
อือหือ
อืม
แต่เชื่อไหมทุกคนทำเกินห้านาที
ใช
ติดใจติดใจ
เพราะรู้สึกว่าเฮ้ยทำแล้วพอวันไหนไม่ทำมันเหมือน
่
ค่ะใช่
ขาดอะไรไป
เออมันเหมือน
กิ๊กอยากให้ทุกคน
ใช่
คนวิ่งอะเนาะเหมือนคนวิ่ง
มีความสุข
อืม
อะวิ่งครั้งแรกอาจจะวิ่งแค่แบบกิโลเดียวเออห้าร้อยเมตรแล้วก็ค่อยๆขยับจนกลายเป็นแบบสี่สิบกว่า
ห้าร้อยเมตรก่อน
อื
ถูกต้อง
โลได้
ม
กิ๊กมองว่าความสนุกและความสุขคือความสำคัญมากในการออกกำลังกายจะเวลาจะจะนานเท่าไหร่เนี่ยไม่เป็นไร
ค่ะ อืม
ขอให้เรารู้สึกว่าสนุกกับมันก่อนพอเราสนุกปุ๊บเราจะอยากทำทุกวันเลยวันไหนไม่ทำมันเหมือนขาดอะไรไปด้วยซ้ำเนาะ
ค่ะ ใช
ค่ะ
่
แล้ววันนี้กิ๊กมากิ๊กมีโปรโมชั่นด้วย
ว้
นี่แหละสำคัญ
เนาะ
าว
ต้องพูด
หลายคนอยากรู้มาขนาดนี้แล้วนะคะมาเลยสำหรับฟิตนาวใครที่อยากจะฟิตหุ่นนะคะตอนนี้ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านเนาะออกกำลังกายที่เพื่อให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยนะคะแล้วก็รูปร่างที่ดีด้วยโปรโมชั่นขึ้นมาแล้วค่ะซื้อหนึ่งชุดแถมฟรีอีกหนึ่งชุด
โอ
อ๋
้หนึ่งแถม
จัดไปเลย
อ
หนึ่ง
หนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทและอย่างที่กิ๊กบอกนะคะว่า
โห
มี ดี วี ดี ด้วยเนาะแล้วก็มีคู่มือระเบิดไขมันฟิตเก้าจุดเก้าจุดนี้คือทุกส่วนนะแขนไหล่หน้าอกหน้าท้องห่วงยางรอบเอวต้นขาขาเบียดน่อง
ค่ะ อ๋อ ค่ะ โอ้โห
โอ้ยจริงเห
โอ้ ทุกส่วน
คุ้มมาก ทุกส่วนค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยทำตามแล้วแบบจะงงหรือเปล่า
ค่ะ
ถ้ากลัวงงก็เข้าไปได้เลยที่แฟนเพจของ Fit Now Thailand นะคะ ก็จะมีคลิปออกกำลังกายที่กิ๊กเนี่ยสอนเองด้วยนะคะ แล้วก็มีทั้งพี่ลูกศรมีทุกจอยมีหลายๆ
อืม
คนเลยที่ไปแนะนำการออกกำลังกายด้วยกันนะคะ
<laughs> ค่ะ
นอกจากกิ๊กแล้วก็ยังมีดาราหลากหลายคนเลยที่ใช้ไม่ว่าจะเป็นพี่นุกสุธิดา พี่ก้อธีรศักดิ์ด้วยนะคะ
อืม
หลาย ๆ คนเลยทีเดียวค่ะ ก็ต้องบอกว่าขอบคุณด้วยคนไทยหลาย ๆ คนที่สั่งซื้อไปเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เราขายมา สาม ปีแล้วแน่นอนการันตีได้เลยว่าเป็นสินค้าที่ดีแล้วก็มีคุณภาพมีมาตรฐานไม่ขาดง่ายด้วย
อ่
นี
กิ๊กใช้มา
า
่
ปีกว่าเนี่ยไม่พังเลย
แข็งแรงนะคะ
เอ
แข็งแรง
ทนทานนะหนึ่งแถม
อดีด้วย
ทนทาน
หนึ่งนะคะ วันนี้สนใจนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม ศูนย์ ห้า เก้า ย้ำมาอีกรอบนึงค่ะ
อืม
ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม ศูนย์ ห้า เก้า ค่ะ
ค่ะและวันนี้ต้องขอบคุณคุณกิ๊กมากๆเลยนะคะที่มาแนะนำเคล็ดลับการ
ค่ะ ค่ะ
สุขภาพดี
ออกกำลังกายอย่างถูกต้องให้กับพวกเรานะคะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค
ขอบคุณค่
ะ
่ะ
ส่วนตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันแป๊บหนึ่งนะคะช่วงหน้ามาสนุกกันต่อกับ
ะ
Social Effect ค่ะ
ค่ะ